สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอมี่ไม่แผ่วโผล่เม้นเธอรวรีย์หลังโพสต์แคปชั่นเด็ดกลางไอจีคนโยงออย ธนาส่อแววจบไม่สวย จากกรณีที่ทางด้านออย ธนาได้ออกมาโพสต์รูปภาพเป็นสีขาวดำพร้อมกับได้ระบุข้อความเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่า Broken Heart Syndrome หลังมีข่าวว่ามีปัญหากับภรรยาเธอรวรีย์ซึ่งงานนี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะยังไม่ได้เคลียร์กัน ในเวลาต่อมาทางด้านออย ธนาได้ออกมาโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านอินสตาแกรมเอาไว้ว่าก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจที่ห่วงกันแต่ชีวิตยังคงเดินต่อไปมีเริ่มต้นต้องมีตอนจบบางครั้งเราก็ต้องไปต่อหัวใจเป็นยังไงแต่ร่างกายยังต้องทำงานผมอาจเหมือนอยู่กับอารมณ์นี้จนเพื่อนสนิทเสนองานชิ้นหนึ่งมันไม่ได้ไกลจากตัวผมรูปที่โพสต์ไปก่อนหน้านี้เป็นงานใน MV เพลง Broken Heart Syndrome เพลงเพราะๆจากผู้ชายคนหนึ่งที่บอกก็รู้เลยว่าเขาคือใคร #ขอบคุณพี่ๆที่ส่งกำลังใจมาหาผมทุกๆคน #ผมอาจจะชอบทำเป็นตลกบ่อยๆเลยไม่ชินกับอาการแบบนี้ #ฝืนๆไปเดี๋ยวก็คงชินแต่งานนี้ทางด้านเธอรวรีย์ก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมกับแคปชั่นเด็ดเอาไว้ว่าวงการบันเทิงอันเนอะซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตจับโยงไปที่โพสต์ก่อนหน้านี้ของออย ธนาที่ทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกกันรัวๆเลยทีเดียวเพราะดูเหมือนว่างานนี้ทั้งคู่จะจบไม่สวยสักเท่าไหร่และไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านนักแสดงสาวสวยอย่างเอมี่ กลิ่นประทุมซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเธอรวรีย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่ารูปดีแคปชั่นก็ดีซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะหมายถึงอะไรแต่ก็ทำเอาชาวเน็ตโยงไปแล้วเต็มๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ